เช็คด่วน พื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ปัจจัยฝนกระหน่ำหนัก แรงจัด สาม วันต่อเนื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และคาดหมายลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ สิบ ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบ กรกฎาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศบ้านเรากันต่อครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับ ก็พบว่าสถานการณ์ฝนหลังจากนี้ไป ก็ยังคงมีให้ลุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงกลางของฤดูฝนแล้ว แต่การตกของฝนนั้นก็ยังตกไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรนะครับ พื้นที่ตกชุกๆก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง ส่วนพื้นที่แห้งแล้งก็ยังคงแห้งแล้งต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกฝนหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วง สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีฝนตกชุกตกแช่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับ ยังคงไปเน้นพื้นที่เดิมๆครับ บริเวณภาคเหนือบนอีสานบน และก็ด้านรับมรสุมเป็นหลักนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลัน สำหรับพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมเป็นพิเศษนะครับ ก็คือบริเวณจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และก็น่านนะครับ ส่วนบริเวณภาคอีสานก็อยู่ทางด้านจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร แล้วก็อุบลราชธานีครับ พื้นที่ดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ มีโอกาสเจอฝนสะสมได้ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ก็เน้นทางด้าน รับมรสุมหรือว่าฝั่งอันดามันเป็นหลักนะครับ บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต ทางด้านภาคตะวันออกครับ เน้นชายฝั่งครับ ด้านรับมรสุมก็คือทางด้านจังหวัดจันทบุรีตราดครับ ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักสลับกันในบางพื้นที่บางวันครับ ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังปานกลาง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็อาจจะสูงได้ครับ สำหรับในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคมครับ ประเทศไทยยังคงมีฝนกระจายได้อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ แต่ปริมาณฝนส่วนใหญ่ยังคงเป็นปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลาง จะมีโอกาสตกชุกตกหนักได้เป็นพื้นที่เดิมๆอีกแล้วครับ ทางด้านภาคเหนือบนอีสานบน พื้นที่ดังกล่าวนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมนะครับ เพราะว่าฝนมาดีซะเหลือเกินครับ แล้วก็ตกแทบทุกวันอย่างที่พี่น้องแจ้งข่าวกันมา และก็ในช่วงต่อมาครับ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม ฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องสลับกันไป ส่วนพื้นที่ที่แห้งแล้งอยู่ก็มาลุ้นกันนะครับ ในช่วง สิบสาม เป็นต้นไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก บางพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้งอยู่ก็มีโอกาสเจอฝนได้นะครับ ในช่วงประมาณครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม ก็ยังไม่หมดหวังนะครับ เพราะว่ามีสัญญาณให้ลุ้นกันอีก ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมครับ โดยตั้งแต่วันนี้ครับ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม บริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะครับจะมีฝนเริ่มกลับมาตกหนักในหลายพื้นที่ ส่วนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้นะครับจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากแนวร่องมรสุมนะครับได้พาดผ่านอยู่ทางด้านพม่าตอนบน แล้วก็บริเวณภาคเหนือตอนบนของไทยนะครับรวมถึงประเทศลาว และก็ประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุน้อยนะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศจีนตอนใต้ และก็จะเคลื่อนตัวมาตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็บริเวณอ่าวไทยครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาครับ ในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมครับ ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองได้ และก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำได้ปกคลุมอยู่ทางด้านเวียดนามตอนบนครับสำหรับคลื่นลมนะครับในช่วงวันนี้ครับ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคม บริเวณทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลาง โดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ และก็ในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมครับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงมีกำลังปานกลางครับ โดยทางด้านทะเลอันดามัน ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยนะครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ สิบ กรกฎาคมครับ สำหรับในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย ก็ยังคงเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ มีโอกาสเจอฝนชุกฝนกระหน่ำ บริเวณภาคอีสานครับยังคงเน้นพื้นที่เดิมๆครับเป็นบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคและก็ด้านตะวันออกของภาค ส่วนพื้นที่อื่นๆวันนี้นะครับก็จะแล้งฝนนะครับ แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกครับเน้นฝนชุกๆบริเวณชายฝั่งเป็นหลัก แล้วก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองได้ครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ วันนี้ครับก็มีลุ้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์บางพื้นที่ครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้บริเวณภาคอีสานยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัด หนองคายบึงกาฬอุดรธานี สกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมา และก็อุบลราชธานีครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ วันนี้บริเวณภาคกลางก็มีฝนกระจายน้อยนะครับมีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยส่วนใหญ่ก็มีลุ้นครับบริเวณจังหวัด นครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีนะครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับเน้นทางด้านชายฝั่งเป็นหลักบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ มีลุ้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ ในวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัด ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ